ในวันนี้ครับทุกคนครับผมก็จะมาเรียนนะครับที่โรงเรียนใหม่นะครับที่มีชื่อว่าดารุมะวิทยาคม ชื่อใครตั้งไม่รู้นะครับอาจจะเป็นคนที่พูดในคลิปนี้ก็ได้ไอฉากประกอบเนี่ยอย่าสนใจนะครับเพราะว่าผมหาไม่ได้นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเรียนครับที่โรงเรียนนี้นะครับเนื่องจากว่าผมย้ายมาใหม่ย้ายมาเรียนที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งอยากรู้มากว่าคุณครูญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นยังไงไปรู้สึกว่าออดจะดังแล้วเดี๋ยวเข้าเรียนเลยดีกว่า สวัสดีครับอาจารย์ ทำไมห้องเรียนมันเป็นแบบนี้โอ้ What the hell ตัวอะไรวะน่ะ <laughs> ตัวอะไรวะน่ะ อะไรอะเดรุมาเกม อยากขยับเมื่อมันหันหน้าเข้าห้อง ไอ้กดปุ่มที่หลังมันเพื่อชนะ มีเวลา เก้าสิบ วินาที ไม่งั้นทุกคนตายหมด โอ้โห เปิดมาซะ อย่าเดินอย่าเดิน แล้วเสียงในโคตรอนิเมะ เดินไปเฮ้ย หยุด โอ้โห headshot เฮ้ย เออ ไม่โดน ไม่โดน เออ เออ ไม่โดน อุ้ย อุ้ย ใครเนี่ย ไอ้เจนี่ใครเนี่ย เออ ช่วยด้วยจะไม่อยาก เออจะไม่จะไม่พร้อมเลย หยุดบ่นสักทีเจ๊ เฮ้ย เอา จบแล้วเหรอ <laughs> จบไวมาก คือเดินยังไม่ถึงครึ่งห้องเลยเว้ย ไอ้เจ๊หยุดบ่นได้ยังไอ้เจ๊ เอาเอาเอา โดนลมควันเฉย โอ้โหตกมาไหนเนี่ย อะไรวะเนี่ย เกมเก้าอี้ดนตรี ห้ามนั่งเก้าอี้ที่พัง ต้องนั่งอันที่ ไอ้นี่ใครว่าใช้ได้ แล้วเก้าอี้พังทำไมมันเป็นแบบนั้นวะเนี่ย นะฮะเก้าอี้ที่มันไม่พังก่อนดิ โอ้โหหยิบมาเลย ขโมยมา ขโมยมา ขโมย ขโมย โยนทำไมเนี่ย เฮ้ย โยน อย่าโยน โอ้โหทุบ ใครก็อีทุบ เออ นั่ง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 เออ นั่งเรียบร้อย เจ๊โอ้โห โห เจ๊เกือบปาเก้าอี้ใส่หัว เรียบร้อย ไม่รอด โอ้โห เจาะหัวไปเลย ง่ายชะมัดเลย แหมเจ๊เมื่อกี้เจ๊เกือบพลาดนะเจ๊ ไปขโมยเก้าอี้มา ขโมยเก้าอี้มา โยนทำไมอ่ะเฮ้ย เออหยิบมา เออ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 นั่งนั่งนั่งโอ้โหหัวทิ่มหัวทิ่ม เออ <laughs> เมื่อกี้หัวทิ่ม มา โอ้ยหัวทิ่มนักหนาวะเฮ้ย หยุดหัวทิ่มได้ยัง เพลงนี้อย่างกับเพลงลูกทุ่งบ้านเลยเว้ย เอานั่ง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  โอ้โห อ่านนั่ง <laughs> อยากกลับไมเคิลแจ็คสันโอ้โห แหมชีวิตดีดักจริงๆ จบแล้ว คือเล่นเกมนี้จบคือร้องเพลงได้อะกับเพลงเนี้ยนะ เพลงไม่รู้เหมือนกันอะเพลงกรีดนตรีของญี่ปุ่น ของไทยร้องเพลงอะไร Happy Birthday อย่างเงี้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย เปิดตูเอ่ยเปิดตูประตูเลือกประตูที่ตรงกับจอทีวี Look for the change ดูที่ตาหรือจมูกที่มันเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่ตรงคือไม่ใช่อ๋อ เมื่อเปิดแล้วให้กดปุ่ม E เพื่อเปิดประตู โอเค มา เริ่มได้ ไหนดูหน้าประตูดิตามันลอยหน่อยโอ้โหโอ้โหหมุน โอ้โหหมุน หมุนซะหมุน หมุนโคตรมึนไหนวะ ไหนวะตาลอยนี่ป่ะ มันเหมือนกันน่ะ เอาปิดแล้ว เอาปิดหมดเลยเอาเฮ้ย เปิดโอ้โหรีบปิดกันจังกลัวคนเข้าเหรอ <laughs> เข้าประตูนี้แหละ โอ้โหปิดหมดเลย โอ้โหตายตาย <laughs> รีบปิดไปไหน รีบปิดมากเพื่อน ตาอยู่ตรงกลางใช่ไหม อะไรน่ะ What โอ้โห ใจเย็นพี่ อยากให้อยู่โอ้โหดูไอ้นี่ร้องใหญ่เลย เอออยู่ไหนวะนี่ป่ะ นี่ป่ะ ประตูนี้ดิ เออเอาปิดเลยเออไม่ต้องรอเขา พักเอา พี่อารมณ์เสียกันมาวะเฮ้ยเมื่อกี้มันถ่ายไปหลายทีแล้วเนี่ย ฮะโอ้ยโอ้ย ถูกไหม ถูก โอ้ย เออถูกรอบนี้ถูก ดูห้องซะก่อนตอนนี้อันนี้ตามมองมองล่างเอาหัวทิ่มด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห เห็นเป็นละครสัตว์ได้ไงวะเนี่ย เออเดินเดินเดิน ตามองตามองล่างตามองล่าง จมูกไม่มีอันนี้ดิห้องนี้ดิเออห้องนี้ ปิดแม่งเลย เออถูกแน่ถูกแน่ เอ้ถูกเห็นไหมถูกเห็นไหมผลักทำเพื่ออะไร <laughs> ผลักทำไม มา โอเครอดแล้วแหม กว่าจะรอด ตายไปรอบหนึ่ง คุ้มมากเมื่อกี้ เอา เอาเอาเผาประตูเฉย เอาประตูนี้เข้าได้เอาไปไปต่อ What the hell นี่คือจำได้นะว่าตอนแรกเราอยู่ที่ห้องเรียนเว้ยทำไมอยู่ดีมาอยู่ที่นี่ Arctic Rush สไลด์ไประวังกับดัก กด เอ ดี เพื่อเลี้ยว กด E เพื่อ power up โอเค โอ้โห อยู่ไหนของโลกกันวะเนี่ย อะไรเนี่ย สเปนเหรอ สตาร์ทโต โอ้ย โดดโดดโดดเออ มีมีกล่องให้เก็บด้วยเอ้ย โอ้โห อยากอยากกลับมาโอคาร์ดเดี๋ยวเดี๋ยวเออพุ่งไป โอ้โห โอ้โห ชนอังคา ปาไปไหนไม่รู้ ถึงเส้นชัยแล้วเอายังไม่ถึงนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนนะ โอ้โห โดดสูงมาก ข้างหน้ามีหลุมดำเดี๋ยว ไหนหลุมดำวะ โอ้ย ชน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ นี่ สองเด้ง สามเด้ง มาถึงแล้ว เออ เรียบร้อย งอด โอ้โห นึกว่า Mario Kart ผสมโซนิก เสียงนี่คือโซนิก แต่เกมนี่คือ Mario Kart โอ้ จบเกมแล้ว อะไรอ่ะ โอ้โหถล่ม transition มันแรงมากเลยเกมเนี้ย ออกมาไหนวะอีกวะเนี่ย Elementary Round ส่ง potato อ๋อ ส่ง potato ร้อน ถ้าโยนไม่ทันตาย ครับ เช่นเคย ไป Start Start อยู่ที่ใครว่าอยู่นู่น เอองบ ไม่ต้องเดิน เล่นสองคนไป เล่นสองคน เล่นกันสองคนดิเฮ้ย เออเออเล่นสองคน เออ ไปไปไปเล่นสองคน เออ เออ อยู่แค่นั้นแหละเล่นแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่เยอะไม่เล่นด้วย เออ ปล่อยเล่นไป ปล่อยเล่นไป มันมาทำไมแถวนี้วะ เฮ้ย เออ เรียบร้อย แน่ ชิวๆ เอาชิบหายแล้วไปของกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ๊ไปไหนเจ๊ นี่ โยนให้ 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 โอ้ยโดนอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอืมสับไป เอาคืนไป คืน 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 เออ เรียบร้อย <laughs> อันนี้เขาบอกว่า เรียกว่าเป็นการเล่นแบบชิวๆ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรมาก โอ้โห อะไรวะหน้า เดี๋ยว โอ้ อะไรเนี่ย ชุดนี้ ไม่พอดีตัวเลย <laughs> กด E เตรียมตัว เพื่อเจอกับการต่อสู้ What the โอ้โห โอ้โหสองคนสุดท้าย พูดว่าอะไรวะมึงไม่เห็น สับ ซอสเพลย์ อ๋อ น็อกคนอื่นให้ตกสามรอบเพื่อชนะ กด F เพื่อบล็อก อ๋อ ถ้าเกิดบล็อกถูก parry ถูกจะได้ stun ด้วย สตาร์โต บล็อก อ๋อ ไม่ตี เอ้ย อุ้ย อุ้ย เออบล็อก เออบล็อก บล็อก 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 ต่อย ตบ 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 เออร้อย เออ เอ้ยเอ้ย ยังยัง ยัง มันบล็อกไว้ มันบล็อกไว้ เออ บล็อกไว้ เออ บล็อกไม่ได้หรอก บล็อกไม่ได้หรอกเพื่อน บล็อก เออ ไปซะ เรียบร้อย หนึ่งคะแนน ต้องชนะเกมนี้เพื่อน อุ้ย อุ้ย เออสวน สวน สวน โอ้ย โอ้ย กระเด็นกระเด็น โอ้ย โอ้โห พุ่ง เออ โอ้ยโคเซน โอ้โห ไปละ ไปคนนั้นหนึ่งรอบ เอาจริงละเออ เออ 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 โอ้ย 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 โอ้โห ไม่ได้สวนเลย เออ เออ สวน มันบล็อก มันบล็อกอย่างเดียวเลย ไป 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 เออ บล็อกได้ แพรี่ได้ โอ้ย เอ้ย เออ โอ้ย โอ้โหชน เออ เออ ไปเรียบร้อย โอ้โห ในที่สุด จี จี ชนะแล้ว เย่ ชนะแล้ว ฮะ มา เออ <laughs> จบอย่างนี้เลยเนาะ โอ้โห Fatality แบบนี้ด้วยนะ ไปไหนอีกอะจอขาว เอา วัด อยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยว เปิดประตู อะไรอะ ทำไมเป็นห้องขาว แค่นี้ <laughs> เล่นทั้งเกมแบบชนะจบแค่นี้ โอ้จบแล้ว โหเป็นเกมนึงที่มันมากเลยคุณผู้ชมต้องบอกเลย นะกับเกมนี้นะครับ ใครที่สนใจเกมนี้นะก็เล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับนะสำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม